9. สารทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสารทายกะเถระ พระสารทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 60 ครั้งนั้นพระเจ้าเกิดเป็นพญาไกรสรพญาเนื้อมีชาติสูง ได้เห็นพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก 61 ข้าพเจ้าจึงคิดว่าพระมหาวีระเจ้าพระองค์นี้ ย่อมทำมหาชนให้สงบเย็นได้ ทางที่ดีเราพึงเข้าไปเฝ้าพระองค์ ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพ ทรงองอาจกว่านรชน 62 ข้าพเจ้าจึงหักกิ่งไม้สาละแล้วนำออกมาพร้อมทั้งช่อ เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายดอกไม้ชั้นดีเยี่ยม 63 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายดอกไม้ 64 และในกัปที่ 9 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสามชาติ มีพระนามว่าวิโรจนะ มีพลานุภาพมาก 65 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระสารทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ สารทายกะเถราประธานที่9จบ